ก่อนครับแล้วครับเพอร์มินให้ซิปาโน่ลูกนี้โนโมไหลก็ซิปาโน่ปั่นโอ้ย มานาทีเท่านั้นครับซิปาโน่ คืน เบียร่าเอาแล้วลิแกมูเลอร์ปั่นแล้วก็ 1-1 เลยโอ้ย สวยทั้งสองทีมเลยครับวันนี้ยิงลูกนี้พลิกเข้าขวายังแกมูเลอร์แล้วก็เบคแฮมไม่ยิงมูเลอร์แล้วก็เบคแฮมโอ้ย ใส่เลยฮะ เป๊ปครับเกาหัวแงกๆเลยนี้ลาพิยาหยอดมาเสาแรก แถวสองมีโอโม <laughs> เอาอีกไหม อีกไหมไม่อีกเอาอีกไหมฝัดบัดทัน <laughs> เอาจนได้ครับแมนซิตี้ นะฮะเตเบส แบ็คแฮมโม ทีเดียวเลยครับลิเวอร์พูลให้วิลคุยซาวิดเคนนี่ดาวกิตแล้วก็ฮัมซิกโอ้โห ยังเซฟอีก <laughs> โอ้ช่วงนี้ครับกำลัง top form เลยครับวานเดอร์ซาฮัมซิกโล่งๆเลยลูกนี้ไม่รอดแน่โอ้โห 1-0ครับได้แล้วจี้ครับชิโนโดได้แล้วจี้ได้แล้วจี้ได้แล้วจี้ครับชิโนโดแล้วก็พาตีนี่โอ้ย มาก็แมนอยู่ อันนี้มันโอ้โหแทบจะใหม่หมดเลยเนาะ ลาอูให้อาลาซอนโอ้ซอนลูกนี้พลิกสวยลูกนี้โอ้โหโล่งๆโล่งๆเลย โอ้ 1-0เลยครับนะซัปเปอร์ จาก เอาพลาดมาแล้วก็ซอนเฮงมิน โอ้โหหลังวันนี้ครับแล้วโอ้โหมาเองดื้อมาเองดื้อเลยซอนแล้วก็เอาก็ เอา เดเมเล่ครับแต่ยาวครับ อ้าววาทุเกนแบ็กซ้าย จ่ายมาซอนแล้วก็
On this sort of form, very few would lay a glove on them.
มาร์ติเนสครับ มาให้พาทินี่ครับโอ้พลิกสวยพาทินี่ ไหลมายิงแล้วโอ้ยเอาละครับที่เจโอ้โหพลิกสวยตรงนี้แล้วก็โล่งๆลาวาซาเลต 1-0แล้วแล้วคืนหาพาทินี่เติม เปิดมาลูนี่โคกเต็มซ้ำไหมซ้ำแล้วเข้าเลยโอ้ ยายาตูเล่ดึงเราให้เอาละครับกาก้าแล้วก็โรพินพันเพอร์ซี่ 1-1ครับโอ้โห มัตเทอุสแทงเบลให้แล้วก็บันเพอร์ซี่ โอ้โดนบุกทั้งให้ มาเกเล่ เอาละครับมาตูดี้โอโคชา โอโคชา โอโคชา120นาทีเอา สับเพอร์ปันแล้วก็ 1-0เลย
They've played really
ซ้ายกากะ ได้แล้วจี้กากะแล้วไหลมาจาริชาปันแล้วก็ ยัง